ZTV.
บริษัท Mazda Sales ประเทศไทย จำกัด ร่วมสนับสนุนจัดการแข่งขันกอล์ฟ Mazda AJTA Thailand Junior Championship 2024 นับเป็นการจัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย โดยมีเยาวชนจากทั่วทวีปเอเชีย รวมทั้งเยาวชนจากประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขัน ผู้ชนะเลิศการแข่งขันในครั้งนี้จะคว้าสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเยาวชนที่ได้รับโอกาสจะมีโค้ชจากโรงเรียนชื่อดัง หรือมหาวิทยาลัยชั้นนำมาสังเกตการณ์และอาจจะได้รับการเสนอทุนการศึกษาเพื่อเข้าศึกษาต่อและเป็นตัวแทนนักกีฬา รวมถึงโอกาสในการแข่งขันเพื่อปูทางก้าวสู่เส้นทางการเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพในอนาคตต่อไป
ปกติแล้วนะครับ Mazda เองเนี่ยเราได้สนับสนุนในด้านกีฬานะครับและก็การศึกษาในการช่วยผลักดันนะครับเยาวชนไม่ว่าจะเป็นกีฬาหลากหลายประเภท โดยเป็นนโยบายนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่ Mazda ต้องการที่จะรับผิดชอบต่อสังคมนะครับและก็ให้โอกาสนะครับเยาวชนได้มีโอกาสเป็นนักกีฬาอาชีพ วันนี้เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสได้สนับสนุนนะครับโครงการนี้นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเยาวชนนักกอล์ฟทุกๆท่านนะครับจะสามารถได้ใช้โอกาสนี้นะครับได้แสดงฝีมือนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับแล้วก็เป็นที่มาของการเป็นนักกีฬาอาชีพ พร้อมกับได้รับทุนการศึกษาต่อไปนะครับ
Mazda ยังคงเดินหน้าในการส่งมอบความสุขในการขับขี่ Joy of Driving ภายใต้คุณค่าหลักที่ให้ความสำคัญกับการมุ่งเน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลาง และมุ่งมั่นที่จะส่งมอบความสุขในการดำเนินชีวิต และพร้อมจะก้าวไปกับคุณในทุกเส้นทาง เพื่อก้าวสู่วันพรุ่งนี้และอนาคตที่สดใส ขับเคลื่อนชีวิตไปด้วยกันให้ไกลกว่าเดิม